ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่พาน้องไปใส่ ตุ้มกุ้งก่อนพี่น้องเอ้ยลองลองมันก่อน เหิงแล้วพี่น้องบ่ได้ไป ตั้งแต่ปีกายนี่พี่น้องไปใส่ตุ้มกุ้ง ลองเบิ่งปีนี้มันสิหมานอยู่บ่ปีนี้ ถ้าปีกายนี่เราหมานพอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มาลองมึงเด้อพี่น้องเด้อมันสิหมานอยู่บ่มาลุ้นเอากันเด้อ ไปพี่น้องไป แต่เหยื่อก่อนบัดนี้ เด้เหยื่อก็ได้พี่น้อง เหยื่อก็เหยื่อห้ำ ห้ำคั่วพี่น้อง แล้วก็ใส่หัวอาหารจักหน่อย แล้วก็ใส่ปลาแดกนำได้พี่น้องเอ้ยมันจังหอม มาพี่น้องมาลองมาใส่อันกอกเหยื่อก่อน นี่ ใส่ถุงน้อยๆอันนี้พี่น้อง เฮ็ดถุงเป็นถุงน้อยๆใส่ นี่เด้ พี่ดะปลาแดกก็มีฮอตตอนบัดนี้เอาพร้อมตอนก็เอา <laughs> ตอนปลาแดกก็เป็นตอนน้อยๆพุ่นละ ปลาตองใหญ่เห็นเนาะ เอาเลย ใส่ตอนนี้แหละพร้อมมันจัง มันจังหอม นี่ดิ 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 อ่ะโอเคแล้วนี่ รายการเลยนี่ อยากไว้อย่างนี้ นี่ เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ไปห้อยใส่ หน่วยตุ่มทางในตุ่มพี่น้อง ไปห้อยใส่ไว้ แล้วปาดไปฮอดมองใส่กับซุปใส่ซุปใส่เริ่มจังบ่ได้ ป้อนเหยื่อยาก นี่ นี่ แบบนี้แหละ ลองหมดเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นพู้นแหละ ได้บ่ได้กันรู้กันนะมื้ออื่น นี่ นี่ โอเคแล้วนี่ พี่น้อง ฮอดมองใส่ละ มาลองใส่มองเคยใส่นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาลองมือก่อน พี่น้อง มื้อนี้มาสวยจักหน่อยมายามพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน หนาว รอแสงแดดซะก่อน <laughs> ไปพยายามเบิ่งพี่น้องเป็นได้ใดก็ได้ได้บ่ได้ ให้มันรู้จักมันกระหน่ำมือนี่ ไป ดีพี่น้อง เป็นได้ใดเบิ่งเด้อ คือบ่ โอ้มีอยู่มีอยู่พ่อนะมีอยู่พี่น้องมีอยู่ เออใครแน่ใครแน่อยู่ บ่อยากเห็นดอกพี่น้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสิขอเอา น้ำออกก่อน นี่มีอยู่มีอยู่ พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยดิ ข้างใน นี่ เอาไปหลัง ต่อไปก่อน มาเบิ่งหลังนี้ดูพี่น้อง นี่ เอาขอเอาไม้เกาะเอาพี่น้องเอ้ย อยากลงน้ำ <laughs> รอบมึงรู้มีอยู่บ่ เออ โอ้ใครเนี่ยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอได้กินอยู่แบบนี้ โอ้ยมันบ่อยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาจังซี่ก็ได้พี่น้อง ไปเจอกันอยู่เฮือนเลยเด้อพี่น้องเด้อ พูดละอยู่เฮือนพูดละไป อ่ะพี่น้องมายามนูบาทนี่
โอ้ ได้หลายแท้มื้อนี้ ใส่คลองใดคือได้หลายแท้มื้อนี้
เอาก็คลองอันนั้นแหละคลอง สุดนั่นแหละหน้าปังนั่นแหละ โอ้ ลงไปหาคลองผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
โอ้ คลองกกทมหั่น
ใส่อยู่หั่นแหละเลยน้ำหนทางนั่นแหละ
สองขีดสามขีด
ได้อยู่ก้อยนึง
เอาบักกอกมาก้อยใส่บัด
เออก้อยใส่มะกอก
อยู่เรือน
โอ้มะกอกลายขนาดได้นี่ เอามา เอามาให้
ไปนาไปออกไปนาเก็บมาคุมื้อ มื้อละถุงอั่นหกคูณสิบสี่
นะ ตอนเช้าวัดหนาว บุกล้าลง
<laughs> น้ำเลิกปานใดคลองน่ะ
ไว้เพียงเอิกพูนเลย
โอ้
มันน้ำหลายมันกุ้งยังบ่ต้อง
มันเขาบ่สูบเดะปีนี้พ่อครู เขาบ่มีผู้เฮ็ดนาปังเขาบ่ทันได้สูบ
เขาเขายังบ่อีกว่ะ
ไปหว่านแหอยู่มื้อนี้
ไปนั่นแหละ
คลองเทิงคลองยาวคลองเทิง
อ๋อ
ทางนี้บ่ครับ
ฮันดีโอ้พอก้อยอยู่ดอก
เพราะว่า
ได้ก้อยหนึง
บัก ดานว่าสิสูบน้ำมื้อนี้
<laughs>
น้ำปังเอาสูบสูบใส่นาปัง
อันนี้พี่น้อง
น้ำเขายังบ่เลิกดอก
อันนี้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 
สามปีเนาะ
ลายเติบอยู่
เออก็ส่ำนั้นล่ะปีนี้ก็
พอก้อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ อุ้ยแค่นี้อยู่
ปลาข้อใหญ่นี่
ได้การได้การได้การ
ว่าบาดอยู่การ์ตูนมาบาด
ขึ้นจากกินกุ้งเถอะพี่น้องเอ้ย
ได้ผู้ละโตสองโตอยู่
นี่ เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาว่านแหครับ
อย่าลืม
น้ำพอดีเพียง
กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ